สุขบัญญัติสิบประการ ตอนมัจจุราชจังฟู้ด แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายแล้วก็น้ำอัดลมเย็นเจี๊ยบ เป็นไง น่ากินไหม ของโปรดทั้งนั้นเลย อืม อ้ายหอมจัง
ของฉันก็มีฮอทดอกแสนอร่อย อืมตาหวานเอาสักชิ้นมาฉันเอามาเผื่อละ
อุ้ย น่ากินจังเลย
เลย
อืม
อร่อย
นี่ก็อร่อยอืมเอาเอานี่สิ
ขอบคุณ อร่อยจังเลยนะ
ว่าไงพวกเราทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ซุปเปอร์บอยมาพอดีเลย
พวกเรากำลังกินอาหารแสนวิเศษอยู่อ่ะ
ใช่ มันอร่อยมากเลยนะ มากินด้วยกันสิ มากินด้วยกันเร็ว
จังฟู้ดเนี่ยนะ เป็นอาหารแสนวิเศษอะ
จัง
จังฟู้ด
อาหารจังฟู้ดเป็นอาหารที่มีสีสันที่น่ากินมีรสชาติอร่อยแล้วก็หาซื้อง่ายจึงเป็นที่นิยมสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ใช่ใช่วันไหนตื่นสายกินอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียนไม่ทัน ก็ไปหาซื้อตามร้านสะดวกซื้อก็ได้เร็วดี อาหารจังฟู้ดเป็นอาหารที่มีส่วนผสมของแป้งและเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพต่ำแต่มีไขมันมาก
ฮ่า
เป็นอาหารที่มีผักและเส้นใยอาหารน้อยมากทำให้ท้องผูก ถ้าเป็นขนมกรุบกรอบก็จะมีเกลือในปริมาณสูงส่วนน้ำอัดลมก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลมากเกินความจำเป็นต่อร่างกาย การกินอาหารจังฟู้ดเป็นประจำก็เหมือนเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เราอาจขาดสารอาหารแล้วก็เป็นโรคอ้วนได้
โอ้ น่ากลัวจัง
ถ้าอ้วนแบบนั้นหมดหลอกกันพอดี ไม่ไหว
ต่อไปพวกเราจะไม่ซื้อกินอีกแล้ว
อืม ไม่เอาแล้ว อืม ไม่เอาแล้ว เราเป็นเด็กอยู่ในวัยกำลังเจริญเติบโตต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ รู้ไหมอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้าง
หมู่ที่หนึ่งมีอยู่ในจำพวกเนื้อ นม ไข่
หมู่ที่สอง มีอยู่ในจำพวกข้าวแป้งน้ำตาล
หมู่ที่สามมีอยู่ในพืชผักต่างๆ
หมู่ที่สี่คืออะไรนะ อ๋อ ผลไม้ต่างๆ
แล้วหมู่ที่ห้าก็คือน้ำมันและไขมันจากพืชและสัตว์ครับ
เก่งมากเลย ต่อไปก็รู้แล้วนะว่า อาหารอะไรมีประโยชน์สำหรับเราอ่ะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ กินหลากหลาย ร่างกายจะได้แข็งแรง
ครับ
ช่วงตอบสนุกกับสุขบัญญัติ อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ใครรู้บ้างช่วยตอบที หนึ่ง แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย น้ำอัดลม สอง อาหารหลักห้าหมู่ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ อาหารหลักห้าหมู่
สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด
ไม่หวานไม่มัน
เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟ
อย่าประมาท
น มันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด
ไม่หวานไม่มัน
เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟ
อย่าประมาท
น มันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติสิบประการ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 